ขอขอบคุณผู้ที่สมัครสมาชิกเข้ามามากๆเลยนะครับ มันทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ขอบคุณมากๆครับ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
ขอบคุณสำหรับการมาเป็นสายแท้งมากๆครับ
รู้สึกมีพลังขึ้นมาทันที
สวัสดีครับขอรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมชิปเปอร์เดเซอร์นะครับ ตอนนี้ผมก็มาจากการบอสพูดดำ หรือว่าบอสช่องว่างนะครับ รีบเคลียร์ เหตุผลที่เราต้องมาเคลียร์ บอสเอ่อช่องว่างนะครับ เพราะว่าเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา มีเอ่อเขาเรียกว่า Global Lab มันอัปเดตอันหนึ่งนะครับ คือเขาจะทำการปรับบอสช่องว่างนะครับ ให้อยู่ใกล้กันมากขึ้น ให้อยู่ใกล้กันนะ เออ ให้อยู่ใกล้กัน ไม่ใช่ปรับบอสช่องว่างให้อยู่รวมกันนะครับ เออ คือเอาจริงๆ ส่วนตัวผมอยากให้เขาปรับให้มัน แบบว่าอะไรนะ อยู่รวมกันมากกว่าอยู่ใกล้กันจริงๆ เพราะว่าคือถ้ามันอยู่รวมกันนะมันจะง่ายในการตีทุกๆวันนะครับ แต่ตอนเนี้ยมันอยู่ ใกล้กันเฉยๆนะมันอยู่ใกล้กันเฉยๆ โอเค ถ้าถามผมว่ามันใกล้กันแค่ไหนนะครับ เพื่อนๆสามารถรับชมภาพนี้ได้ นี่เดี๋ยวเอาขึ้นภาพให้ดู ตามนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถ ดูได้นะครับว่า ตัวภาพเนี่ยที่มันขึ้นให้เพื่อนๆชมเนี่ย มัน เอ่ออยู่ใกล้กันประมาณไหน เพื่อนๆจะเห็นว่า ทางฝั่งโซนเอ่อลาวายังเหมือนเดิมนะครับเขา เขายังคงอยู่ที่เดิมนะลาวา ในขณะที่เอ่อตัว จมูกแดงนะครับ ก็จะขยับมาใกล้ขึ้นนะจมูกแดงก็ขยับลงมา เอ่อ ชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้ที่มันปาโซ่อะมันก็มันก็จะมาอยู่ อยู่ตรงข้างล่างนะครับ อยู่ตรงของไฮเดลเนาะก็จะมาอยู่นี้แล้วจะไม่สุ่มไปที่อื่นแล้วนะครับ จะไม่สุ่มไปที่อื่นแล้ว ส่วนมอสคานนะครับมอสคาน ก็จะมาอยู่ตรงจุดที่เกิดของโจร นะมอสคานเนี่ยตอนแรกมันไปอยู่ที่วิหารเนาะตามหลักมันต้องไปโผล่ที่วิหารแต่ว่า เขาเขาทำให้มันมาอยู่ตรงโจรเพราะว่าจะได้เดินทางไปได้ง่ายง่ายขึ้นแล้วก็ต้นไม้อยู่ตรงคาเพออนนะครับจุดจุดคาเพออนเลยแล้วก็สุดท้ายกิฟฟอนจากที่ต้องไป เอ่อ วิ่งไปที่กาน่าอ่าจะต้องไปกาน่าไปคามาซิลเนี่ยก็วิ่งมาที่ ตรงต้นไม้แทนที่ต้นไม้เกิดนะครับหรือถ้าดูในตอนนี้นะอ่าในคลิปตอนนี้นะครับผมตัดภาพมานะ ก็จะเห็นว่าจุดที่ผมกำลังวิ่งมาเนี่ย ตรงเนี้ยจากที่มันจะเป็นแค่ต้นไม้เกิดเนี่ยมันจะกลายเป็นกิฟฟอนเกิดแทนนะครับในพื้นที่ตรงนี้นะ กิฟฟอนจะมาเกิดตรงนี้แทนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าพอกิฟฟอนเกิดตรงนี้มันจะยังไงนะ เออ อันเนี้ย อันเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเขาบอกว่ากิฟฟอนจะมาเกิดตรงนี้ ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะ อันนี้ผมไม่ชัวร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวรออาจจะต้องรอวันพุธว่าตรงไหนอะไรยังไงชัดเจนแค่ไหนนะ แต่ขยับตามรูปภาพที่เพื่อนๆเห็นแน่นอนนะครับ ทีนี้เวลามันวิ่งเนี่ย มันก็จะวิ่งแค่ เอ่อ วิ่งง่ายขึ้น ไม่ต้องวิ่งไปแบบ ไม่ต้องวิ่งไปไกลนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถจัดการบอสมิติได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทีนี้ถ้าถามว่า เออ พอปรับแล้วเนี่ยยังไง ก็คือเพื่อนๆไปตีบอสให้ ให้เสร็จก่อนนะครับ ก่อนที่จะอัพเซิร์ฟในวันที่ห้านี้นะ เพราะว่าพอเขาอัพเซิร์ฟแล้วบอสจะเกิดหมดเลยนะครับ คือไม่ว่าคุณจะตีวันไหนก็ตาม เช่นสมมุติว่าคุณตีวันพุธเนาะ วันพุธเซิร์ฟปิด วันพฤหัสเซิร์ฟเปิดบอสมิติรีหมดนะครับ อ่า บอสมิติรีหมด เริ่มตีได้ใหม่ก็จะได้เบิ้ลนะครับ ก็จะเหมือนตีเบิ้ลได้รวดเร็วขึ้นนะ อย่างของผมเนี่ยตีวัน เอ่อ อาทิตย์ใช่ไหม อ่า สมมติผมตีวันอาทิตย์ มันก็เกิดไม่ทันนะครับ ถ้านับจริงๆเนี่ยนับนิ้วอ่ะมันจะเกิดไม่ทัน แต่มันมีโอกาสนะ ถ้ามันเกิดวันพฤหัสช่วงกลางคืน สมมุติมันเกิดพฤหัสช่วงกลางคืน ผมยังพอได้ตีอยู่ แล้วพอ เอ่อ เขาเรียกว่าเช้าวันพฤหัส เออ เขาเรียกว่าต้องคืนวันพุธ อ่ะ ถ้าคืนวันพุธมันเกิดทันเนี่ย เช้าวันพฤหัสมันรีปุ๊บผมได้ตีเบิ้ลเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆตีวันจันทร์วันอังคารอะไรเงี้ยก็จะอีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็ไปรออันนี้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะ มาบอกข่าวเรื่องนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้รับรับรู้นะ คือจริงๆอ่ะ อย่างที่บอกไปว่าผมไม่อยากให้เขาทำให้มันเป็นแบบรวมที่เดียว เป็นเหมือนบอส บอสช่องว่าง เอ่อ ที่เป็นบอสมิติอ่ะ อ่า ให้มันเป็นเหมือนศาลาดำอย่างเงี้ย ที่แบบเราว้าไปตี หรือทำแบบอเวจีนิรันดร์ก็ได้ อ่า ถ้า ถ้าไม่ทำแบบศาลาดำนะ ให้ทำเป็นแบบอเวจีนิรันดร์เว้ย คือว้าไปพื้นที่หนึ่ง ที่อยู่ใน map นี่แหละ เออ อยู่ใน map นี่แหละ แล้วก็ว้าไปที่นั่น แล้วบอสอ่ะก็ไปโผล่เกิดตรงนั้น แต่ถามว่าเข้าใจไหม ก็ ก็เข้าใจแหละ เพราะว่าถ้าเกิดเขาทำอย่างนั้นนะ เกิดทุกคนเขาวาร์ปไปที่เดียวกันอย่างเงี้ย แล้วบอสมันเกิด มันอาจจะเกิดปัญหาขึ้นกับเซิร์ฟเวอร์ ก็เป็นได้ อย่างตอนนี้ก็ไม่ต้องมาแก้โค้ดไง นึกออกใช่ไหม เพราะบอสมันเกิดอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปแก้โค้ด ไม่ต้องไปอะไร เต็มที่ก็ลบแค่ค่า random ทิ้ง ถูกไหม ลบแค่ค่า random ทิ้ง แล้วก็ให้บอสมันเกิดที่เดิม อย่างเงี้ยนะครับ แล้ว เอ่อ พิกัดจุดก็จะง่าย ก็ประมาณนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับผม เจอกัน